สวัสดีครับ วันนี้MOTO9 วันนี้เราจะมารีวิวรถ ISUZU BUDDY นะครับสำหรับ การขับขี่ ในเมืองในสภาพรถติดนะครับ ที่ต้อง เปลี่ยนเกียร์บ่อยๆ เข้าเกียร์บ่อยๆเนี่ย อาการรถหรือการคนขับ จะเป็นอย่างไรนะครับ การขับขี่ ที่ต้องใช้ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาบ่อยๆเนี่ย มันคล่องตัวหรือเปล่านะครับ โดยพื้นฐาน ISUZU BUDDY เนี่ยก็ใช้เครื่องยนต์ 2,500 cc กับ 2,800 cc นะครับ ก็จะมี 2 บล็อกด้วยกันนะฮะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยรถส่วนใหญ่ก็จะเป็น 2,500 cc นะครับ โดยที่ออกมาจากโรงงานเนี่ยจะไม่มีถ้ารุ่น 2,500 นะครับ ส่วนใหญ่จะไม่มีพวงมาลัย power นะครับ ก็ต้องเอามาติดเองนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะ ซื้อชุดสำเร็จรูปมาติด หรืออาจจะเป็นแหลกไฟฟ้านะครับ ถ้าเป็นรุ่น สมัยนี้เขาติดตัวแหลกไฟฟ้าก็จะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็คันนี้ก็เป็น พวงมาลัย power ธรรมดาที่ติดนะครับ น่าจะเป็นของ GFR เอามาใส่นะครับ การขับขี่ในเมืองเนี่ย เป็นวันอาทิตย์นะครับ รถ ถือว่าไม่ติดเท่าไหร่ครับนะ ถ้าเป็นเส้นรามอินทราเนี่ยก็ถือว่าไปได้เรื่อยๆนะครับผมนะครับ ขับขี่มาสักระยะหนึ่ง ดูว่ารถ ใช้งานได้ดีครับ คันนี้เลย ISUZU BUDDY เนี่ย มันจะออกตัวอืดๆหน่อยนะครับ คงรถเป็นหนักทั้งคันนะครับ แต่ว่าเครื่องยนต์แค่ 2,500 cc ก็ ต้อง เร่งรอบนิดหนึ่งฮะ ต้องให้มันวิ่ง เขาเรียกว่า ขึ้นรอบนิดหนึ่งฮะ มันถึงจะมีพละกำลังนะครับ การขับขี่ทั่วไปเนี่ยขับง่ายครับ เพราะ 1 เป็นพวงมาลัย power นะครับ แล้วก็เรานั่งอยู่สูง การนั่งอยู่สูงทำให้เราเห็นสภาพ ด้านหน้าด้านข้างได้ชัดเจนนะครับ วันนี้รถ ตรงใกล้ๆแฟชั่นไอแลนด์ก็ติดพอสมควรครับ เพราะนั้นเราต้องเข้าเกียร์ 1 เกียร์ 2 เกียร์ 3 วนอยู่อย่างนี้ครับ ก็โชคดีที่ว่าคลัตช์คันนี้ก็เบาครับ ก็ขับได้เรื่อยๆนะครับ แต่ก็มีอาการปวดขาเหมือนกันนะครับ เนี่ยลองดูว่าเอ๊ะซ้ายขวาเป็นยังไงบ้างนะครับ โดยพื้นฐาน ทัศนวิสัยก็ค่อนข้างจะดีครับ มองเห็นทั้งด้านข้างด้านหน้าเนี่ย คันนี้ จะบอกว่าเกียร์นี้ชิดมากครับ เป็นตามสไตล์ ISUZU นะครับ ISUZU เนี่ยรุ่นนี้เนี่ยเกียร์ 5 ต้องผลักมาด้านขวาเลยครับขวาสุดแล้ว งัดขึ้นไปข้างขานะครับ เกียร์ 1 เกียร์ 2 เกียร์ 3 เกียร์ 4เนี่ยมันยังอยู่ใน step อยู่นะครับ แต่เกียร์ 5 ไม่รู้เป็นอะไรมันต้องผลักมาขวาสุดเสมอ แล้วก็ ดันขึ้นไปนะครับ เนี่ยผมก็เปลี่ยนเกียร์บ่อยนะครับ เกียร์ 1 เกียร์ 2 อยู่ มัน เป็นรถ ใช้คลัตช์ นะครับไม่ใช่รถเกียร์เป็นเกียร์ธรรมดาไม่ใช่รถเกียร์ออโต้นะครับเพราะฉะนั้นการขับเนี่ย ถ้ารถติดมากๆเนี่ยผมก็ต้อง เปลี่ยนบ่อยนิดนึงนะครับ ก็ถ้าบางช่วงที่ถนนโล่งๆเนี่ยเราก็ขับขี่ได้ตามปกตินะครับ90 หลังมาก็เพียงพอนะครับ สำหรับ การลาก body ใหญ่ๆอย่างนี้นะครับอันนี้เรามีนัดกับทางพี่เขาคนหนึ่งนะฮะซึ่งเรา ขอซื้อโน้ตบุ๊กเขาไว้ครับ ว่าเอ๊ะเราจะเอามาใช้ในการทำงานเนี่ย ก็เลยนัดไปที่แถวรามอินทรา ซอย 12 ประมาณนี้ครับเลยซอย 12 ไปจะมีปั๊มปตท.อยู่ครับ นัดบริเวณนั้นนะครับ ผมว่าการขับขี่ทั่วไปเนี่ย มันต้องไปไม่รู้คันนี้ยางแข็งไปหรือเปล่าครับโช้คอาจจะ ผมว่ายางแข็งไปเนาะมันจะเอากระเทือนนิดนึงสะเทือนแบบสะท้านนิดนึงนะครับ แต่ว่า หลังจากการขับขี่มาหลายคันแล้วเนี่ย มั่นใจว่ามันน่าจะเป็นที่รุ่นรถมากกว่าครับ บางคนอาจจะไปเปลี่ยนเป็น สปริงที่มันอ่อนกว่านี้หรือเป็นโช้คที่อ่อนกว่านี้ครับหรือเป็นแหนบก็ได้ครับเป็นแหนบที่อ่อนกว่านี้ครับมันก็จะช่วย soft แรง ได้ดีขึ้นนะครับ อันนี้ก็ การขับขี่ขึ้นทางชันก็ทำได้ดีฮะ ตามสไตล์ Isuzu เลยครับ รอบค่อยๆมานะครับ ต้องเร่ง รอบนิดหนึ่งนะฮะถ้ามันลอยตัวแล้วเนี่ยมันก็จะไปได้ดีเลยครับผมคันนี้นะครับ นี่ครับ แวะมาที่ปั๊มปตท.ตรงนี้นะครับ โดยทั่วไปเนี่ยน่าจะเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันพอสมควรเลยครับ เพราะว่าเติมมา500ตั้งแต่หลายวันแล้วเนี่ยมันยังไม่หมดเลยครับ วิ่งก็ วิ่งไปหลายที่มากครับ เนี่ย วิ่งไปวิ่งมาอยู่ครับน้ำมันก็ยังเหลืออยู่เยอะอยู่ครับ อีซูเครื่องตัวนี้ฮะ ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าเป็นประหยัดน้ำมันนะครับคันนี้ไม่มีเทอร์โบนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ย เห็นในสมาชิกเนี่ยเขาเอาไปติดเทอร์โบกันหลายคันแล้วนะครับ ครับ ก็เป็นดิสหน้าดัมหลังนะครับเพราะฉะนั้นถ้าติดเทอร์โบหรือเครื่องแรงเนี่ยก็ต้องไล่เรื่องระบบเบรกดีๆนะครับผม คันนี้ยังเดิมๆอยู่นะครับ พอดีวันนี้คันนี้จะมีคนเข้ามาดูหนึ่งคนนะผมก็เลย เตรียมรถให้สะอาดนิดนึงนะครับแต่ก็เลยเอามาขับดูครับว่า
ไม่ได้ซ่อมได้ไม่ยาก
การขับเป็นยังไงครับการขับ ก็จะได้มั่นใจว่ารถเนี่ยพร้อมนะครับ ดูสภาพทั่วไปก็ใช้ได้เลยครับ เบาะก็มีขาดนะครับ ตามสภาพครับผม
อันนี้ไอไหนดีกว่าพี่
นี่ครับพี่เขาก็
คือ i5 Gen 7
เอา โน้ตบุ๊กมา
ที่ขายด้วยกันตัวนี้
ให้ผมดูครับมี2เครื่องนะครับ
ไอ้นู่นนะ อันนี้ Gen 8
ส่วนใหญ่ผมนิยมชอบ Dell กับ
อ๋อ Gen 8 Gen 8พี่ขายเท่าไหร่
Lenovo ที่เป็น
พอๆกันป่ะ พอๆมัน
ThinkPad
เหรอ
ครับ X Series นะฮะ แต่วันนี้ขอเป็น
Gen 8นี่พอๆกันใช่ไหม
Dell ฮะ
ราคาเท่าไหร่พี่
Dell ที่รุ่นแนะนำก็เป็น Dell Latitude นะครับ สภาพดีหน่อยฮะเป็นรุ่นท็อปของ Dell เลยครับ
แต่พี่ test เบื้องต้นมาประมาณ ขอ
เครื่องก็จะแรงนิดหนึ่งฮะ อันนี้ก็จะมี Gen 7 กับ Gen 8 มั้ง ถ้าจะไม่ผิดฮะ แต่ผมเลือก Gen 7 นะครับ เพราะว่าสภาพเครื่องอะไรมันดีกว่านะครับ Gen 8 จะล้ำนิดนึงฮะ แต่ว่ามัน
เป็นวิดีโอแท้ใช่ไหมพี่
มีปัญหาเรื่องคีย์บอร์ดนิดนึงฮะ ก็จอด่างนะครับ ก็เลยเลือก Gen 7 ดีกว่าครับ เพราะว่าเอามาทำตัดต่อด้วยวิดีโออะไรต่างๆนะครับ หลังจากที่ได้โน้ตบุ๊กแล้ว เราต้องไปส่งของอีก สถานที่หนึ่งครับ จะเป็นบริเวณ ถนนรามคำแหงนะครับ เราก็ต้องวนรถออกจากปั๊มนี่ฮะ ไปพาตะวันออกนะครับคาดว่าจะเป็นอย่างนั้นฮะ
โคตรสมบูรณ์เลยคันนี้
ไปตรงถนนรามคำแหงนิดนึงฮะ เอาของไปให้เพื่อน เพื่อนสั่งของไว้นะครับ จะได้เทรถไปในตัวด้วยครับ นี่ครับ การยูเทิร์น คือมุมผมชอบมุมเลี้ยวเนาะ มุมอับสายตาแทบจะไม่มีเลย มุมเลี้ยวดีมากครับ การ control รถดีมาก เพียงแต่ว่า ถ้าใครสามารถขยับเบาะไปข้างหลังได้นิดนึง สำหรับคนตัวอ้วนอย่างผมมันก็จะดีมากเลยครับ การขับรถตู้เนี่ยมันจะ ไม่เหมือนรถกระบะกับรถเก๋งนะครับพวงมาลัยมันจะ คล้ายๆกึ่งๆจะเป็นรถบรรทุกแหละครับ กึ่งๆนะครับ มันจะอยู่ระหว่างรถเก๋งกับรถบรรทุกอะ ถ้ารถบรรทุกเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆแบบ จะขนานแต่ขนานกับตัวรถเลยอะ แต่อันนี้ก็ยังมีตั้งเอียงมั่ง นะครับ แต่ว่าจะไม่เหมือนรถเก๋งที่มัน 45 องศาเนาะประมาณนี้ นี่ครับ นี่ครับ การเข้าเกียร์อะไรต่างๆเนี่ยก็ทำได้ดีนะคันนี้นะครับ อันนี้ลองวิ่ง ไปพาตะวันออกดูนะครับ ก็ลองใช้ความเร็วดูครับ อันนี้ก็นิ่งๆเลยครับผม นะครับ ยังไม่มีอาการใดๆทั้งสิ้นครับ เพราะฉะนั้นคนที่ได้คันนี้ไปเนี่ยโชคดีมากครับ นะครับ นอกจากต้องไปทำระบบแอร์ข้างหลังเองนะฮะ แต่ระบบแอร์ข้างหน้านี่หนาวมากครับตอนนี้ หนาวจริงๆฮะ เพราะว่า ถ้า อากาศร้อนๆเนี่ยเปิดแอร์คันนี้เย็นฉ่ำเลยครับ ครับผมการขับขี่นี่ครับผมพยายามมองให้ดูหลายๆมุมนะครับ มันก็การขับขี่ง่ายครับผม อันนี้ก็มารับของโทษนะมาส่งของ ให้กับเพื่อนเนี่ยนะฮะ พอดี เพื่อนเขาฝาก แฟนเขาฝากส่งของไว้ครับนี่เป็นเพื่อนแฟนครับผม <laughs> รู้จักกันมานานแล้วครับ
สบายดี อันนี้
โอเคครับ อันนี้เดี๋ยวก็จะมีนัด กับพี่คนหนึ่งซึ่งขอดูรถเป็นคนแรกเลยครับ นะครับ เพราะว่าคันนี้ก็ต้องปล่อยไปครับ ก็ต้องขายเพราะว่ามันไม่มีที่จอด2คือกว่าจะได้คันนี้มานานมากแล้วครับ ก็เลยไปซื้อคันอื่นมาแล้ว คันนี้ก็ต้องขายไปครับ แนะนำวิธีการใช้กล้องให้พี่เขานิดนึงฮะ เปิดช่อง YouTube ครับ ผมก็ไม่เก่งครับ แต่ว่า พอรู้อะไรบ้างก็บอก คือการเปิดช่อง YouTube มันก็ดีครับ มันก็เป็น ไลฟ์สไตล์ที่เราทำไปด้วยครับ งาน วันว่างๆจากการทำงานแล้วก็ เสาร์อาทิตย์แล้วก็มาถ่าย YouTube แล้วก็ลง YouTube ไปสัก 2-3 ชั่วโมงฮะ ก็ดีครับผม หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจขับรถกลับบ้านครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวจะมีลูกค้าอีกคนหนึ่งฮะเขาโอนตังมาเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็สั่งรถสไลด์มาแล้วเรียบร้อยครับ จากจังหวัดกาญจนบุรีเลยครับผม เพื่อมาเอารถคันนี้นะครับ ก็เลยตอบตกลงเขาเรียบร้อยครับ อันนี้ลูกค้าเขา ชอบคันนี้มากเลยครับเขาดูในคลิปดูอะไรต่างๆเนี่ยเขาโอนตังมาเลยครับ แล้วก็สั่งสไลด์มาเลยเนี่ย ผมก็ตั้งตัวไม่ติดเลยครับ ก็ ต้องเอารถขึ้นสไลด์นี่ครับวิธีการเอารถขึ้นสไลด์ รถสไลด์สมัยนี้ก็ถ้าเป็นรถคันใหญ่มันจะง่ายครับ เพราะว่าจะแนะนำนะครับเวลาเพื่อนๆไปซื้อ ISUZU BUDDY เนี่ย1ถ้าขับมาได้ขับมาเองนะครับ2คือให้ใส่รถสไลด์มานะครับ แต่อย่าสไลด์แบบว่ายกหลังแล้วก็เอาข้างหน้ามาหรือยกหน้ามานะครับ ควรจะเป็นรถสไลด์เลยครับเพราะว่าเคยเจอไป 2-3 คันแล้วครับ ที่ยกหน้าอย่างเดียว เอาหลังวิ่งมาอย่างเดียวเนี่ยเฟืองท้ายมันหอนนะครับเฟืองท้ายมันเสียนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่ามันเสียมาก่อนหรือเปล่าเนาะแต่เป็น2คันแล้วเนาะก็เลยแนะนำพี่เขาว่าเอารถสไลด์มาเลยครับแบบ สไลด์แบบจริงๆแบบเนี้ยนะครับไม่ใช่ยกหน้ายกหลังมานะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตาม MOTO9 นะครับ ขอบคุณที่กด ไลค์ กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่องนะครับ ยังไง จะคอยอัพคลิปที่มีประโยชน์เรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับผม